สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์ดรธัญรัตน์ประดิษฐ์แท่นนะคะ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สาขาวิชาศิลปะการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ สำหรับงานวิจัยที่ทำนะคะ ก็เป็นวิจัยข้ามศาสตร์สาขาศิลปะการแสดงกับจิตวิทยาค่ะซึ่งงานวิจัยว่าผลของการใช้กระบวนการละครสร้างสรรค์แบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาการเผชิญปัญหาของนิสิตปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยในกรุงเทพมหานครค่ะ ได้ทุนมาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ตอนที่ภาวะโควิดนะคะเราเป็นครูสอนวิชาปฏิบัติเป็นหลัก แล้วนิสิตที่เรียนนะคะก็ได้รับผลกระทบคือการอยู่บ้านนานๆ การไม่ได้มาเรียนปฏิบัติกับครู การขาดปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆแล้วก็ครูค่ะ เป็นปัญหาและอุปสรรคอย่างมาก ส่งผลกระทบต่อจิตใจของนิสิต ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาก็จะบอกว่ารู้สึกว่าอยากจะเทตลอดเวลาค่ะครูที่ที่นิสิตจะสามารถเรียนได้ผ่านทางออนไลน์ แล้วก็สำรวจข้อมูลจากอาจารย์ในคณะก็จะพบปัญหานี้เช่นกัน ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอะไรเพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนเป็นเครื่องมือเพื่อให้นิสิตหายภาวะการอยากเท ให้เขารู้สึกเออฉันอยากเอาชนะ ฉันมี passion นะ เกิดเป็นการทำงานวิจัยนี้ขึ้นมาค่ะ ดีไซน์ว่าน่าจะต้องมีความร่วมมือกับศาสตร์อื่นๆ ถ้าเราจะลงไปสำรวจปัญหาก็คณะศิลปกรรมศาสตร์ให้ทุนเต็มที่มีการเชิญอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัญญา ลี้ศัตรูพ่ายนะคะ จากเอกจิตวิทยาพัฒนาการนะคะ ที่คณะมนุษยศาสตร์นะคะ อาจารย์เปิ้ลก็นำองค์ความรู้ทางจิตวิทยานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับเยาวชน พัฒนาการทางอารมณ์ แล้วเราสองคนก็มาคุยกันโดยเอากระบวนการของเรียกว่า devising theater นะคะ ก็เป็นการละครที่ทำละครขึ้นมาจากผู้เข้าร่วมมีส่วนร่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะมีส่วนร่วมเต็มที่ เรื่องก็เป็นเรื่องของเขา กระบวนการซ้อมก็ทำเอง ดีไซน์เองทุกอย่าง ก็เลยว่าสมมติฐานนี้น่าช่วยได้ โอเคเรามาทำละครกัน ลองใช้แบบวัดผลทางจิตวิทยาว่าเราจะเอาเครื่องมือมาทำงานยังไง เพื่อที่จะเอามาดีไซน์กิจกรรม Devising Theater แต่พอเรามี เอ คิว เข้ามาผนวกในการเลือกในความสั้นความยาวในการทำกิจกรรม มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปที่เราดีไซน์มาโดยเอาไปวัดผลทดสอบ แล้วก็ค่อยเอามาทำกิจกรรมกับผู้เข้าร่วมวิจัย การใช้แบบวัดก่อนว่าโอเค ผู้เข้าร่วมวิจัยอ๋อโอเคทำออกมาแล้วเราจะเห็นผลเลยว่า before กับ after ที่ทำกิจกรรมพัฒนาการช่วงท้ายเนี่ยเราออกแบบกิจกรรมไว้ซึ่งเป็น part สำคัญก็คือผู้เข้าร่วมวิจัยทั้งหมด สิบห้า คนค่ะที่เป็นนิสิตปริญญาตรี จะต้องทำละครหนึ่งเรื่องที่มาจากเรื่องของพวกเขาเอง คิดเรื่องเองเขียนบทเองนำเสนอเองซ้อมเอง แล้วก็ทำการแสดงต่อหน้าสาธารณชน อันนี้ค่ะก็จะครบ loop ของกระบวนการค่ะแล้วก็สุดท้ายก็เก็บประเมินผลโดยการทั้งทำแบบสอบถามด้วย แล้วก็สัมภาษณ์เดี่ยวสัมภาษณ์กลุ่ม สอบถามจาก feedback คนดู ก็ ได้สรุปผลเป็นงานวิจัยนี้ออกมาค่ะ ออกมาเป็น สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือเราได้เป็นโปรแกรม Activities นะคะ สิบ ครั้ง ซึ่งสามารถเอาโปรแกรมไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตารางนะคะ ที่ได้อธิบายผลลัพธ์อย่างชัดเจนว่า เอ คิว ของนิสิตที่เข้ากิจกรรมเนี่ยค่ะ มีคะแนนที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่ร่วมกิจกรรมทั้ง สิบ ครั้ง สาม อย่างที่จะทำให้การทำโปรแกรม Activity นี้สำเร็จนะคะ ก็คืออันที่ หนึ่ง การออกแบบจะต้องครอบคลุมกระจายในโปรแกรม สิบ ครั้ง ส่วนที่ สอง คือเวลาต้องมีการออกแบบมีเวลาที่มี limit เพื่อให้ผู้เรียนต้องเอาชนะอุปสรรค อันที่ สอง คือต้องมี quality time ก็คือในการเรียนการสอนหรือการทำกิจกรรมด้วยกัน เพื่อให้เกิดความรู้สึกเกิด passion factor สุดท้ายคือ factor ที่ สาม ก็คือผู้นำกระบวนการนะคะ หรือ facilitator ก็จะต้องมีท่าทีที่เป็นเหมือนกับเพื่อนเป็นผู้แนะนำแล้วก็รับรู้รับฟังผลักดันความสามารถของผู้เรียนทุกคนให้ไปได้สุด สาม อันนี้ก็จะช่วยให้โปรแกรม activities ทั้ง สิบ ครั้งได้ผลอย่างชัดเจนค่ะผู้วิจัยก็ได้ทำการเขียนเป็นบทความวิจัยนะคะ ชื่อบทความว่า Apply Devising Theaters Activities นะคะ to Enhance Adversity Quotients of the Faculty of Fine Arts Students ศรีนครินทรวิโรฒ University นะคะ ซึ่งจะตีพิมพ์ในวารสารสกอปัสนะคะ ทุกท่านสนใจก็สามารถ search ตามชื่อนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ลองเข้าไปอ่านบทความได้ค่ะ